ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Let's go ไป วันนี้มาเก็บของที่เหลือผม นี่ คลิปนี้มาเก็บของที่เหลือนะจ๊ะ คลิปหลักเคลียร์ไปแล้ว ยิงเรียกแขกยิงเรียกแขก ยิงเรียกแขก มาเด กลัวที่ไหนอ่ะ กระกระกระกลัวที่ไหน อำนาจอยู่ในมือพระเจ้าอะไรน้อง ไป ยิงเรียกแขกยิงเรียกแขก อืมยิงเรียกแขก อ่าฮะมีอีกไหม ยิงเรียกแขก ขึ้นไป ยิง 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 ยิงยิง <laughs> ยิงเรียกแขก มา อืม ถึงกับกระเด็น ไปเริ่มเคลียร์ตึก ติ๊กถูกไปแล้ว อืมลงทางนี้แล้วกัน อ๋อลงไม่ได้นี่หว่า โอเค ข้างบนฝั่งนี้ เอาใหม่สิ เปิด เก็บ อ่าวันนี้มากับลุงโจนะ ต้องเก็บของแกเยอะ ไป ลงมาทางนี้ ไม่มีอะไรเคลียร์แล้ว ต่อมาฝั่งนี้ติ๊กถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วความรักมันกินไม่ได้ อ่า เดินมา นี่นี่ นี่นี่ ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> อำนาจในมือพระเจ้า ไป ฝั่งนี้ติ๊กถูกแล้ว อืม ลง อ่าฮะอ๋อนี้ทางแรกที่เข้ามานี่หว่า ลืม ไป มา อืม มุดเข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะ เออคนเรา <laughs> ไป ขึ้นไป มาฝั่งนี้ อ่า เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลงมาทางนี้เปล่าวะ ผมก็หลงแล้วเหมือนกัน เออ นี่นี่นี่ ลงลงตรงนี้ อ่า อ๋อ กดผิด กดผิด นี่ เปิด เข้ามา อืม ติ๊กถูกแล้ว หมดยัง ยัง ค้น เยี่ยม อ้าวเหลืออยู่อีกอันเดียว โอ้ย อืม อืม Come on motherfucker นี่ จบ <laughs> หาทางสอยจนได้อะ อ่ะ โอเค ผ้า ได้ผ้ามาสอง อืม เอาไป เอากำ ลืม เดี๋ยวเอามางวดหน้าครีมตัดโซ่หนึ่ง เอ๊ะไป กลับ พอเท่านี้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะจ๊ะ เออ โอเค ไป เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ